แต่ว่า
เออ มันข้ามลุบ
จอดต้นแห้ง
อย่าเข้า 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 ก็ตอนนั้น
สวั
สดีครับ คนเลาะฮิมครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดปวกครับพี่น้อง มาหาเห็ดปวกอยู่ทามครับ ปกติแล้วเห็ดปวกมันสิออกอยู่โคกอยู่ดงพี่น้อง แต่ปีนี้มันเกิดจังใดก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าออกในทามครับพี่น้อง ออกในทามน้ำสงครามนี่ครับพี่น้อง บางคนได้หาบเมือก็มีครับ เอามาคนละกะต่าสองกะต่าครับมื้อนี้ เอาติดตามไปนำกันครับพี่น้องว่าสิได้เห็ดปวก สิเห็นเห็ดปวกบ่มื้อนี้ครับ มาครับพี่น้อง แต่เกิดมาสากะเคยนี่แหละครับ เห็ดปวกออกอยู่ในทามครับพี่น้อง ออกอยู่ในทาม ป่าทามน้ำสงครามครับพี่น้อง สากะเคยเห็นครับ สงสัยสิได้หาบเมืออยู่ครับมื้อนี้ มาจนพ้อเห็ดเผิ้งครับพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ทั้งเห็ดเผิ้ง ได้ทั้งเห็ดปวกบาดนี่ โอ้ย โธ่ เห็ดเผิ้งพี่น้อง มาหาเห็ดเผิ้งได้เห็ดปวก เอาทั้งสองเลยครับ โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย มา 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 มาเก็บนำกันครับ
อุ้ย เห็นอยู่บ่
อุ้ย มีแต่เห็ดปวกใหญ่เลยครับพี่น้อง ดอกเท่าฝ่ามือ ฝ่ามือนี่ครับ <laughs> ตาเลย เน่าเบิด เน่าเบิดเลย มาครับพี่น้องมา เก็บนำกันครับ
โอ้ย อย่าเว้าดังหลาย คนบ่ได้ยิน โอ้ คนยอดวิวนี่ขนาดนี้ เอาได้บัด
เอาเด้อ เอ้ย เอาสองหมู่สิเต็มกะต่าเลยครับ นี่ครับพี่น้อง บ่เคยเห็นครับ ก็มาเห็นปีนี้แหละครับพี่น้อง
เกิดมา 53 ปีก็มาเห็นนี่แหละ
อ้ายเพิ่นว่าเกิดมา 53 ปี สาก็เคยเห็นเห็ดปวกเกิดอยู่นำถ้ำครับพี่น้อง
มันอึดน้ำ พี่นะ ดู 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 เอา
มาไปเรื่อยๆ ครับ
คนละฝั่ง คนละฝั่ง
ป๊าดโธ่ มา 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 เก็บนำกัน เก็บนำกัน โอ้ย อยากบานไปแล้วอันนี้
บานน้ำถึงฝนที่
นี่เอามีดมีด มาเด้อครับ พิกัดพี้ละ ฮิมน้ำสงครามพี้ละ
คนละฮิมนี่แหละ
คันอยากมาก็มาหาคนเลาะฮิมครับ บ่อึด เห็ดปวก หลายอีหลีครับพี่น้อง พูดอะ
โอ้โอ้โอ้ มาพี่ พี่ มาถ่ายพี่ มาถ่ายพี่ หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ตัวนี้ มันจุ่มอยู่ได้เนี่ย มันก็เท่าละ โอ้ เฮ็ดให้สิเก็บแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย สิเก็บแล้วนะบัดนี้
อ้ายเพิ่นว่าเฮ็ดจังใดจังสิเก็บแล้วเพิ่นว่า เก็บไปเรื่อยๆ ครับ
คุณนั่นคือมิจิลี่ไหม
สงสัยสิได้หาบเมืออยู่คือว่านะครับพี่น้อง
บ่เลือกเอาเลย
มาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง มาเก็บซ่อยกันครับ
ที่เป็นวินเลย
เห็ดปวกครับ มีแต่เห็ดปวกล้วนๆ เลยครับพี่น้อง
ที่เป็นวินแล้ว
เบิ่งเนี่ยครับ ออกคักออกนี่อีหลีครับพี่น้อง
เอาเลยมองไปสี่ห้าดอก โอ้ โอ้ รู้สึกว่าจะเลือกไปเลยพี่น้องเลย
ออกหลายๆ จนได้เลือกเอาครับพี่น้อง ตัวใดมันบานก็บ่เอาครับ
เอาอยู่ เอาสะออนนะ เอามาเลย
สะออนอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพุ่น โอ้ย มึงนี่ครับพี่น้อง มีแต่เห็ดปวกพี่น้อง ออกคักออกนี่อีหลีครับ ทั้งจุ่มทั้งบาน <laughs> ว่าไป ไปใส่หม้อนั่น เมื่อยแล้วครับพี่น้อง เมื่อยแล้ว เมื่อยตัดตีนเห็ดแล้วครับ วันนี้เห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาดอกครับ ค้านตัดตีนครับ หมู่นี้ แม่นเบิดครับ ยับเข้ามาทางในพี้ครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดแหม ออกคักออกแน่แท้อันนี้ นะ เห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอานี่แหม บ่เอาครับ คนเลาะฮิมบ่เอาครับ มันน้อยครับ แต่ว่าหมกนี่แซ่บขนาดเลยครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยนี่ นี่มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับพี่น้อง มา มาครับ มาเอานี่กันครับพี่น้อง เอาหมู่นี้ก็สงสัยได้หาบครับพี่น้องเอ้ย ได้หาบเมือแน่ๆ ครับมื้อนี้ โอ้ น้ำตีนหัวตรงนี้
30 นาทีหลังคุณ
ถ่าย ถ่ายลูกถ่าย
ถ่ายคนเก็บ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา มา มาครับ มา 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 มา
โอ้ย อิจฉาอุแจได้บ่เห็ดจูมๆ พุ่นนะ
มาอุบาทว์อุเบียได้เห็ดอันนี้
ถ่ายเอากูตอนเขาเห็น เขาสิเห็นกู
มา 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 ถ่ายเอาเฮียสั้นนี่ลูก
เพราะว่าอนุญาตแล้ว
นี่มันกูบ่เอาหมู่นี่นะ กูไปเหลียวเข้ามาเห็นตัวนี้กูไปพี่มีวะ มึงเลย
ไปเอาอีแม่ บักโอมันจังเห็น
แม่กูติ
เออ ว่ากูบ่ได้ถอดอีโม่งเนาะมิม
ถอด ถอด ถอด
ถอดอีโม่งเก็บเห็ดก่อนนะ อยากออกยูทูบเนาะ
เฮ้ย ช่องคนเลาะฮิมเด้อ ช่องคนเลาะฮิม พี่น้องอยากสิมาเก็บเห็ด
ถ่ายให้ลูกเบิ่ง
คอมเมนต์มา ช่องคนเลาะฮิม
ถ่ายยายแต่ ถ่ายยายแต่ นางเพชรมันเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งหั่นเลย
ถ้าเบิ่งนะแม่เขาเจ้าเห็นว่ายายสั้นเก็บเห็ดขนาดก็สิว่าแล้วเนาะเฮ้ย
มึงเบิ่งอันพี่น้อยนี่เด้อ
โอ้
ต้องเลย สามห้า
ได้ฮอดเห็ดเผิ้งติ
ได้ฮอดเห็ดเผิ้ง ได้ฮอดเห็ดปวกครับพี่น้อง ได้คนละกะต่าสองกะต่าครับ
มันก็สองคน